ครับห้องรับแขก CEO วันนี้จะพาไปพูดคุยกับผู้บริหารเป็นเครือใหญ่นะครับเป็นธุรกิจอาหารนะครับซึ่งหลายคนพอพูดถึงเนี่ยอย่างคุณธนวันพอพูดถึงเครือที่เกี่ยวกับห้องอาหารแล้วเนี่ยนึกถึงธุรกิจอะไรฮะ
ค่ะ อืม ก็ต้องเป็นเครือของ ซี พี
โอ้โหชัดเจนที่สุดเลยฮะเครือนี้เครือใหญ่มากนะครับเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับผู้บริหารหลังจากนี้ไปนะครับเขามีแนวคิดในการบริหารจัดการยังไงบ้างนะครับไปติดตามได้จากห้องรับแขก
ค่ะ
CEO ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณทินกรเรือนทิพย์ Executive Vice President ของ CPF แล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณทินกรครับ แนวคิดในการบริหารงานบุคคลของ CPF ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่มากๆเนี่ยนะครับ มีหลักคิดอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วในเรื่องของคนในองค์กรเนี่ยนะครับเราบอกว่าเราต้องการที่จะได้คนเก่งและก็คนดีนะครับมาทำงานกับองค์กรนะนั้นการที่จะได้คนเก่งและคนดีมาทำงานทำงานกับองค์กรเนี่ยนะครับอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับหมายถึงว่าเราก็จะต้องมี สร้างบรรยากาศนะครับให้เขามีความรู้สึกว่าเราอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับ
เรามีการเอื้อเฟื้อมีการ ดูแลซึ่งกันและกันเหมือนกับพี่กับน้องนะที่อยู่ในองค์กรนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าเป็นหัวใจสำคัญเพราะว่าเพราะว่าจะทำอย่างไรให้พนักงานทุกระดับเนี่ยรักองค์กรนะครับฉะนั้นผู้นำทุกระดับเนี่ยต้องมีจิตใจในการที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับรู้จักในการที่จะให้รู้จักในการที่จะอภัยนะครับรู้จักในการที่จะสอนนะครับรุ่นน้องๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นรูปแบบเป็นตัวอย่างที่ดี
อืม
ให้กับองค์กร
ครับ
อันนั้นเป็นสิ่งที่เราบอกว่าเป็นคุณลักษณะของผู้นำใน CPF
อืมครับ
ครับ
การที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำในแต่ละระดับของ CPF เนี่ยต้องมีกระบวนการในการสรรหาในการที่จะคัดเลือกพอสมควรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
เรามีวิธีการยังไงครับ แน่นอนครับว่า เอ๊ะ เราจะดูยังไงว่าคนนี้เหมาะสมว่านะเป็นผู้ให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แค่นั้นเอง ความเก่งกับความดีมันมันต้องมีหลักเกณฑ์ในการมีมีดัชนีชี้วัดอะไรบ้าง
จริงๆแล้วเรามีแบบทดสอบหลายๆรูปแบบนะครับทดสอบทางด้านจิตวิทยานะครับทดสอบในเรื่องความเก่งในการทำงานในวิชาที่เรียนนะครับในแต่ละสาขาวิชาเช่น
ครับ
แบบทดสอบในเรื่องของทางด้านวิศวะแล้วก็มีแบบทดสอบเรื่องภาษาแล้วก็มีแบบทดสอบในเรื่องของ การบริหารจัดการถ้าเกิดเป็นระดับสูงขึ้นมาหน่อยแล้วก็มีแบบทดสอบนะครับในการที่จะให้เราทราบเป็นเบื้องต้นว่า เขา อยู่ในเกณฑ์ระดับไหนอย่างไรนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยก็สู่กระบวนการสัมภาษณ์นะครับในกระบวนการสัมภาษณ์นั้นเนี่ยเราก็เชิญผู้บริหารนะครับที่อยู่ในแต่ละสายธุรกิจพร้อมกับ เอช อาร์ เนี่ยร่วมกันสัมภาษณ์ช่วยกันช่วยกันถามคำถามครับซึ่งเรามีกรอบคำถามเอาไว้ให้ว่าในแต่ละคำถามเนี่ยเราต้องการจะโพลบเรื่องอะไรส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของความคิดเรื่องของพฤติกรรมนะครับส่วนในเรื่องการทดสอบเรื่องความเก่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะเก่งใน ซี พี เอฟ เนี่ยนะครับ เรามองอยู่สาม สามด้านอันที่หนึ่งเก่งเรื่องของการที่จะคิดนะครับทดสอบเรื่องการคิดวิเคราะห์ว่าเป็นยังไงดีหรือไม่ดีนะครับ เก่งในเรื่องของการนำไปปฏิบัติ execution นะครับแล้วก็เก่งในเรื่องของการ มีสัมพันธภาพที่ดี
อืม
ครับนี่ในเรื่องความเก่งเนี่ยเราดูสามด้านนะครับแต่ถ้าเกิดเรื่องของความเป็นผู้นำเนี่ยเราดูในเรื่องของ
ครับ
เนี่ยจิตใจเขา อยู่ในกรอบ ซี พี เอฟ ไหมนะครับรู้จักเสียสละรู้จักให้ไหมมีความกตัญญูรู้คุณไหมนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรามีแบบทดสอบนะครับแต่ว่าแบบทดสอบก็อย่างที่เรียนนะเป็นเทรนด์นะครับในการที่เราสัมภาษณ์เนี่ยเราต้องโพลบต่อ นะครับก็ก็ในช่วงสัมภาษณ์เนี่ยก็จะรู้คร่าวๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมาโยงกับเรื่องของโครงการ ซี พี เอฟ Ambassador
อืม
คือโครงการ ซี พี เอฟ Ambassador เนี่ยจะเป็นการให้เราได้รู้จักน้องๆเนี่ยมากขึ้น
ครับ
นะครับการที่เราเป็นไปมาให้น้องมาร่วมกิจกรรมแล้วเราก็มีเครือข่ายกับน้องๆหลังจากสามวันนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็ เราก็ มีกิจกรรมร่วมกันเหมือนกันร่วมกันต่อ
ไปเอาเด็กมหาวิทยาลัยมาร่วมกันทำกิจกรรม
ร่วมกิจกรรมครับ
ในซี พี เอฟ
ครับใช่ฮะ
อืมครับแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยเป็นเป็น
ครับ
ซี พี เอฟ Ambassador ให้เรา
Ambassador ครับ
อืม
การการเป็น ซี พี เอฟ Ambassador หมายถึงว่าเมื่อเขาเขารู้จักบริษัทแล้วเนี่ย รู้จักในสิ่งที่ดีๆของบริษัทแล้วรู้จักการทำงานจริงของบริษัทแล้วเนี่ยเขาก็จะไปช่วยในการที่จะไปถ่ายทอดต่อ
อืม
นะครับว่า ซี พี เอฟ เป็นยังไงนะครับแต่เมื่อเขาจบปีสี่แล้วเนี่ยก็อย่างที่เรียนนะฮะ
ครับ
ก็มีสองปาร์ตี้ตัวน้องๆกับบริษัท นะครับต้องไฟจูนให้มาตรงกันว่าเออตกลง เรา คิดว่าน้องสามารถมาร่วมงานกับ ซี พี เอฟ ได้นะขณะเดียวกันน้องอาจจะเลือกก็ได้ว่าตรง ซี พี เอฟ ไม่ใช่ของเขาก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
ครับแต่เขาก็ได้ความรู้มาจาก ซี พี เอฟ แล้วล่ะนะครับเมื่อสักครู่คุณธินกรพูดถึง ซี พี เอฟ Way นะครับรายละเอียดเป็นยังไงครับ
คือจริงๆแล้ว ซี พี เอฟ Way เนี่ยนะครับเกิดขึ้นนะครับมาจาก มาจากแนวทางของบริษัทนะครับบอกว่า บริษัทเราเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับเราต้องการขยายเครือข่ายนะครับไปทั่วโลกนะครับเพราะนั้นเราจะมีคนต่างความคิดนะครับมีคนต่างภาษาที่แยกไปหมดเลยฉะนั้นการที่จะขับเคลื่อนกลยุทธ์ของบริษัทเนี่ยให้บรรลุเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยนะครับจะต้องมีตัวอะไรสักตัวหนึ่งให้มีมาสร้างความเหมือน นะการที่จะสร้างความเหมือนเนี่ยก็คือแนวคิดแนวปฏิบัติ นะฉะนั้น ซี พี เอฟ Way หรือค่านิยมของ ซี พี เอฟ เนี่ยจะเป็นตัวที่เราจะต้องสั่งสมให้ทุกคนเนี่ยคิดแบบเดียวกันนะครับ ปฏิบัติแบบเดียวกันในกรอบที่กำหนดเอาไว้ แต่เรื่องอื่นที่เป็นเรื่องส่วนตัวเขาเขาสามารถแปลกแยกได้ แต่ว่าพอมาทำงานในบริษัทแล้วเนี่ยเราบอกว่ากรอบหกตัวนี้เป็นกรอบที่จะใช้ขับเคลื่อนกลยุทธ์ของบริษัทเพื่อไปสู่เป้าหมายในอนาคต
ครับ
นะ
หกตัวมีอะไรบ้างนะฮะ
หกตัวก็มี สามประโยชน์นะครับสู่ความยั่งยืนนะครับคำว่าสามประโยชน์ก็หมายถึงว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้นึกถึง สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดเนี่ยเป็นอันดับสุดท้าย หรือตัวเองเป็นอันดับสุดท้ายตัวอย่างเช่น เราไปลงทุนต่างประเทศนะครับให้นึกถึงประเทศก่อนเขาได้ประโยชน์ไหมนะครับนะครับแล้วเมื่อนึกถึงเมื่อทำของเมื่อประเทศได้ประโยชน์แล้ว
ครับ
ประชาชนเขาได้ประโยชน์หรือเปล่า
ครับ
เสร็จแล้วค่อยมานึกถึงบริษัท อย่านึกถึงบริษัทเป็นอันดับแรก
ครับ
นะครับอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือในเรื่องของ เอ่อ การการแข่งขันเนี่ยนะที่จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นเราบอกว่าในสิ่งทั้งหลายแหล่ที่เราทำเนี่ยต้องเน้นในเรื่องของความรวดเร็ว นะครับแต่เมื่อเน้นความรวดเร็วอย่างเดียวไม่พอต้องเน้นเรื่องคุณภาพด้วย
ครับ
นะครับจะต้องมีคุณภาพด้วยในเรื่องของความรวดเร็วตัวที่สองนะครับ
ครับ
ตัวที่สามเนี่ยเราบอกว่าคนที่เก่งเนี่ยนะครับคนที่เก่งจริงๆของบริษัทเนี่ยเรื่องยากๆเนี่ยต้องคิดให้มันง่ายทำให้มันง่าย
ยากๆทำให้ง่าย
ทำยากๆทำให้ง่ายนะนั้น
ครับไม่ใช่คิดแล้วยากแล้วไม่ทำเลยมันยากเกินไปครับ
ใช่ฮะยากใช่ใช่ยากเกินไป หรือยากก็ทำให้คนสับสนไปหมดนะครับนี่คือตัวที่ที่ที่สาม
ที่สามครับ
ตัวที่สี่ก็คือในเรื่องของการคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับก็คือเราบอกว่าเราต้องมีการปรับเปลี่ยนมีพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นทุกวัน นะครับฉะนั้น พนักงานทุกคนเนี่ยเมื่อได้รับการเมื่อรับมันมอบหมายงานไปแล้วเนี่ยจะต้องคิดพัฒนาปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา นะครับเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพขึ้นดีขึ้นในทุกๆด้านนะไม่ว่าจะเป็น เอช อาร์ ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย ประชาสัมพันธ์หรือฝ่ายผลิตฝ่ายขาย ทุกคนต้องมีส่วนในการที่จะพัฒนาปรับปรุงตลอดเวลา
ครับ
นะครับ ตัวที่ห้าก็คือในเรื่องการยอมรับยอมรับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยนะครับจะมาจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกวินาที นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจไม่ว่าเป็นเรื่องของความคิดของคนดังนั้นทุกคนต้องเปิดใจกว้างในการที่จะมองว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยต้องสามารถที่จะรับกับมันได้นะครับอันสุดท้ายที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์และก็รู้จักที่จะตอบแทนบุญคุณ คนที่มีพระคุณกับเรา
ครับ
นะครับนี่คือ
เป็นคนดีอ่ะ
ใช่ครับต้องเป็นคนดีของสังคม
ครับ ทำมานานหรือยังครับกรอบ ซี พี เอฟ Way
จริงๆแล้ว ซี เอฟ เอ จริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่ากรอบเหล่านี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้ว ซี พี นะ สี่ทำมานานแล้ว ครับต้องคือ ซี เอฟ เอ หก ห้า หกตัวที่ได้มาเนี่ยก็ได้จากการที่เราไปทำวิจัยว่าในอดีตเนี่ยที่ ซี พี ประสบความสำเร็จมาก็ประสบความสำเร็จเรื่องอะไรบ้าง นั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเมื่อก่อนนี้ก็ใช้วิธีการ <coughs> ผู้บริหารพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็จะไปสะท้อนหกตัวเนี้ย นะครับทำมาตลอดนะเพียงแต่ว่าในช่วง เจ็ดแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มมาทำให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเพราะคนมากขึ้นผู้บริหารบอกจะไปพูดอย่างนี้ไม่ได้ละ นะฉะนั้นเราก็จะมี <coughs> คำพูดเกิดขึ้นนะครับหกตัวมีสัญลักษณ์เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะต้องการสื่อด้วยการมองเห็นสัญลักษณ์เข้าใจนะครับเข้าใจและจำง่ายแล้วก็มีให้คำจำกัดความที่ชัดเจนว่าหมายถึงอะไรนะครับแล้วก็ลงไปถึงเรื่องของแนวปฏิบัติว่าการปฏิบัติแต่ละตัวเนี้ย อะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่ให้เป็นแนวปฏิบัติ
ครับ
นะครับให้กับพนักงาน
อืม
ครับ
พอมันชัดพนักงานก็ปฏิบัติง่ายเข้าใจง่ายนั่นเองครับ
ครับ
ผลที่เกิดขึ้นกับบริษัท หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาที่เราประกาศ ซี พี เอฟ Way ไปแล้วเนี่ยผลที่เห็นเป็นรูปธรรมในบริษัทมีอะไรบ้างไหมฮะ
คือผมมองว่าผมมองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเราไม่ได้มีการประเมินใช้เครื่องมืออะไรประเมินที่ชัดเจนนะครับแต่เราจะเห็นว่าการปฏิบัตินะครับการคิดนะครับของพนักงานเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องมือในการที่จะเห็นว่าเราเดินในแนวทางเดียวกันมันช่วยในเรื่องการขับเคลื่อนกลยุทธ์ของบริษัท
อยากจะฝากถึงผู้บริหาร ระดับต่างๆหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในแวดวงธุรกิจก็ตามเนี่ยนะครับ การที่เราจะบริหารคนให้ประสบความสำเร็จเนี่ยหัวใจสำคัญอยู่ตรงไหนฮะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าผู้บริหารทุกคนนะครับ มีส่วนนะมีส่วนสำคัญยิ่งในเรื่องการดูแลคน นะครับไม่ใช่ เอช อาร์ มีหน้าที่ดูแลคน เอช อาร์ เนี่ยมีหน้าที่ช่วยในการที่จะให้เครื่องมือในการที่จะให้กรอบในการที่จะสนับสนุนในการที่จะจะให้ผู้บริหารทุกระดับเนี่ยนะครับมีความสามารถในการที่จะดูแลคนของตัวเอง นะครับฉะนั้นผู้บริหารทุกคนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเก่งเรื่องงานแล้วเนี่ยครับเก่งเรื่องการบริหารธุรกิจแล้วเนี่ยคงจะต้องเน้นเรื่องของคนให้มาก นะครับซึ่ง ซี พี เอฟ เนี่ยก็เป็นแนวทางที่ทาง CEO ก็ก็เน้นย้ำตลอดเวลาว่าเรื่องคนนี่สำคัญดังนั้นผู้นำแต่ละคนเนี่ยนะครับจะต้อง ไปดูแลเรื่องคนแล้วก็มีความสามารถในการที่จะที่จะดูแลคนของตัวเองดังนั้นหนึ่งในเวิร์กช็อปที่ทาง CEO ให้ความสำคัญเนี่ยนะครับก็คือผู้นำทุกระดับเนี่ยจะต้องถูกสอนให้รู้จักในการที่จะโค้ชคนเป็น รู้จักในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกน้องนะเต็มใจทำงานทำงานอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีผลงานออกมา ดังนั้นอันนี้คือหัวใจหลักนะครับคือต้องเก่งเรื่องคน
เก่งและคนด้วย
สำคัญสุด
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณกรครับครับ
โอเคนะครับขอบคุณมากครับครับ